นี่ครับพอได้สีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้แล้วนะครับผม แล้วก็ตักขึ้นเลยนะครับใช้กระชอนตักขึ้นเลย สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีทอดหนังไก่นะครับเอาไปทำกินเอาไปทำขายครับผม ไปดูในคลิปเลยครับ และนี่คือหนังไก่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกหนังไก่ BL นะครับผม หรือเศษหนังไก่ BL นั่นเองนะครับผม ก็จะมีบางชิ้นจะมีเนื้อติดมาด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ เราไม่ต้องไปหั่นอะไรนะครับผมก็จะมาเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปผสมแป้งก่อนเลยนะครับวันนี้จะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับครึ่งกิโลนะครับ วันนี้ไก่ หนังไก่5กิโลใช้แป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโลนะครับ ตัดแล้วก็เทแป้งข้าวเจ้าลงไปครับครึ่งกิโลครับ ขั้นตอนต่อไปครับให้ผสมกับน้ำครับผม ผสมกับน้ำเปล่าเรานี่แหละครับ กะปริมาณเราเลยนะครับผม ผสมกับน้ำเปล่าแล้วคนให้เข้ากันครับผมกะปริมาณเอาเลยนะครับผมน้ำเปล่านะครับผม แล้วก็คนให้แป้งกับน้ำเข้ากันครับให้ได้ประมาณนี้ครับผม นี่ประมาณนี้นะครับนี่ เหมือนกับ นมข้นหวานประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ความเหนียวของแป้งนะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับผมจะผสมกับผงหมักไก่สูตรของนายหัวนะครับผม ผสมลงไปเพื่อให้หนังไก่มีรสชาติครับผม ใส่ผงหมักไก่นายหัวลงไป3ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับผม ผมจะผสมลงไปในแป้งเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็เอาไปเทลง ในหนังไก่เลยนะครับเทราดลงไปในหนังไก่เลยนะครับ เข้ากันดีแล้วก็เทราดลงไปในหนังไก่เลย แบบนี้ครับ ทีนี้เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ต้องขออภัยนะครับไม่มีคนถ่ายให้ต้องถ่ายเองคนเดียวทำคนเดียวครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวนะครับ นี่ สามารถทอดได้เลยนะครับไม่ต้องหมักทิ้งไว้นะครับผมสามารถทอดเลยนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการทอดเลยนะครับ เรามาดูวิธีการทอดครับ วิธีการทอดผมจะใช้ไฟค่อนข้างแรงในการทอดนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือด เดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ลงไปนะครับ ก่อนจะเอาหนังไก่ลงกระทะนะครับต้องเช็คก่อนว่ากระทะน้ำมันเราร้อนหรือยังในการหยิบหนังไก่ลงไปดูแบบนี้ แบบนี้ถือว่ายังนะครับต้องรออีกแป๊บหนึ่ง เรามาเช็คดูใหม่ครับ ว่าน้ำมันเราร้อนพอที่จะเอาไก่ลงไปหรือยัง ประมาณนี้ครับโอเคแล้วครับน้ำมันประมาณนี้นะครับเราก็เอาไก่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยนะครับผมหนังไก่ลงไปทอดเลยแบบนี้ครับ ทำไมเราต้องใช้ไฟแรงทอดนะครับถ้าเราใช้ไฟเบาทอดนะครับไก่กับแป้งมันจะ ออกไปคนละทางเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไฟแรงในการทอดนะครับ หนังไก่ก็จะกรอบด้วยนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับผม ทอดไปเรื่อยจนกว่า สีไก่จะเปลี่ยนเนาะ ใช้ไฟแรงในการทอดนะครับ ทอดไปเรื่อยๆครับ ทอดจนให้สีเหลืองเข้มกว่านี้นะครับ ต้องเข้มกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ถึงจะกรอบนานใช้ไฟแรงตลอดนะครับผม หนังไก่จะได้ไม่อมน้ำมันนะครับหนังไก่จะได้กรอบนะครับ นี่ครับพอได้สีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้แล้วนะครับผม แล้วก็ตักขึ้นเลยนะครับใช้กระชอนตักขึ้นเลย
เข้ามา เข้ามา บอก
นะครับ หนังไก่กรอบๆนะครับ
กรอบจริงเหลืองมาก น่ากินมากเลย
ทานกับส้มตำนี่โอ้สุดยอด โอเคครับ มา เอากระทะต่อไปลงได้เลย พอลงกระทะแล้วก็พยายาม คนนะครับผมเพื่อไม่ให้หนังไก่มันติดกันนะครับขยี้ขยี้ออกนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆครับผม ต้องขออภัยนะครับเราต้องเปลี่ยนสถานที่พอดี ฝนจะตกนะครับเราต้องย้ายที่ทอดนะครับทอดเหลืองประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ได้แล้วครับผมหนังไก่ทอดครับสูตรนี้กรอบนานครับผมเอาไปทำกินเอาไปทำขายครับ ได้แล้วครับหนังไก่กรอบๆครับเอาไปเฮ็ดกินเอาไปเฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาซิมเบิ่งครับผม มีกรอบปะ กรอบครับ นี่ครับตำบักหุ่งพี่น้องอันนี้หนังไก่5 โลนะครับ เอิ้นว่าหนังเศษไก่ BL นะครับ เศษหนังไก่ BL ได้อพี่น้อง นี่ครับ เราไปกินเราไปขายครับวิธีเก็บใต้ถุงมัด บ่ให้อากาศเข้าครับเก็บไว้ได้โดนครับกรอบนานครับสูตรนี้ครับเอาไปกินเอาไปขายครับพอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ